อ้าวครับทุกคนตอนนี้ผมอยู่ที่ ลานแสดงช้าง มากับลุงศักดิ์ ดึงดึดดึงดึด อ๋อโอ้ย อ๋ออ๋ออ๋อ มาถูกไหมเนี่ย อ๋อ โอ้ ทางทำไมขรุขระอย่างนี้ อ๋อนู่นลุงศักดิ์ยืนรอผมอยู่ตรงนู้นนะฮะ โอ้โอ้ โอ้โอ้ โอ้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  โอ้ มีแต่รอยช้างเต็มไปหมดเลย เอ้ยเอ้ย โอ้โอ้ โอ้โห อ่ะโอเค จอดตรงนี้นะฮะ โอ้โห ทุลักทุเลมากเลยลุง มันจะรอยช้างลุงให้ผมลุงบอกเนี้ย ผมก็เลยขี่เข้ามาไป ดู
อาจารย์บอกว่าไปทางนู้นนู่นนู่น
เป็นหลุมเป็นบ่อ ตรงไหน
นี่ไปทางนู้น
ลุงบอกให้ไปทางนู้น
เออ
แต่ลุงบอกว่าอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้
ไปนู้นถ้าไปทางนู้นก็ว่าไป
ลุงบอกอย่างนี้อย่างนี้อย่างเงี้ยแสดงว่าลุงบอกให้ตรงมา
ไม่ใช่ ริมไปนู่นเลยนู่น
ผมก็เลยขี่มาเมื่อกี้
อย่าทาสิคนมันใส่เสื้อหนัง
เออ
ต้องสมุดต้นวิ
เออ นี่บ่บังพัก
ครับ
หลังนี้บ่ โอ้สุดยอดเลย บรรยากาศดีมาก ลุงมาถึงนานยัง
ถึงสักพักหนึ่ง
แต่ว่าเมื่อกี้ผมตามป้ายลานแสดงช้างเขาบอกให้ไปตรงนู้นนะลุงไม่ใช่ตรงตรงนี้ตรงนี้ตรงนู้น
ประมาณชั่วโมง ตรงนี้แสดงช้าง
ตรงนี้เหรอ
นี่ลานแสดงช้าง
แต่เขาว่าสนามนู้นนะ
สนามนู้นสนามกีฬา
เขาบอกเราตกลงแสดงตรงไหน
นี่แสดงตรงนี้
เหรอ
ตรงนั้นสนามกีฬา
เหรอ โอ้
ต้องมุเตอร์เนี่ย
อ๋อแสดงตรงนี้ลานลานกว้างๆนี่ป่ะ
ต้องมุเตอร์ เฮ้ย
อ๋อนี่ฮะตรงสนามที่เราจะทำการแสดงช้างพรุ่งนี้นะฮะ
ฮะ ไอ้กึ้ง ไม่นายกล้วยนายจีจัวเรากับไปบึ้นไอ้ดอนต้องมาไปบึ้น
นี่ฮะมาถึงแล้ว
เฮ้ย
ลุงศักดิ์ก็ถอดเสื้อรอเลยนะฮะ
ตั้งแต่บ้านยังไม่ได้ใช้
ตั้งแต่บ้านเลย เหรอ ไหนลุงห้องน้ำอยู่ไหนลุง
ลุงห้องน้ำอยู่บนตรงนู้น
โอ้หลังนู้นป่ะ
ใช่
หลังนี้ได้ป่ะ
ไม่ไม่ขึ้นไม่มี
อ๋อหลังนี้ไม่ได้
ขึ้นทางนู้น
อ๋อ โอ้เป็นบ้านทรงไทยเลย อันนี้บ้านสำหรับว่าอ่าชาวช้างกับควานช้าง
เวลางานช้างเต็ม
ให้มาพักที่นี่
ตอนนี้จะผมพักอยู่ตรงนู้นนู่น
ไหนลุงศักดิ์พักอยู่ตรงไหน
นู่นธรรมดาผมพักอยู่นู่น
หลังไหนลุง
นู่นอยู่ฝั่งนู่นนู่นทางอัศจรรย์ตรงที่
สูงสูงกันป่ะ
ต้นสูงๆเลย
อ๋อทุกพักอยู่ตรงนู้นธรรมดามาทุกปี
ใช่
แล้วทุกปีที่เขาแสดงแสดงช้างอยู่ตรงไหนตรงนี้ป่ะ
นี่แสดง
ลานตรงนี้ป่ะ
ใช่
ลานแสดงช้าง
คนเต็มนี่หมดเลยนี่
อ๋อ
เต็มนี่หมดเลย
ครับ
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยว้าว เอาละเอาละ
เอาช้างไปไหน
ไม่ใช่อะไรมันแตะเลย
อ๋อ โอ้ยอิ่มแล้วมั้งไง
อาหารเยอะ
เอออาหารเต็มเลย น่าจะอิ่มแล้วมั้งหญ้าเต็มเลยนี่ โอ้เมินเลยตอนนี้ ไม่กินเลย เออวันนี้ อ่าพ่อใหญ่ทองคำอิ่มเต็มที่เลยวันนี้ จากปกติอดอดอยากอยากก็ลุงเนาะ
นี่มาพาคนนี้มาแม่สุภาพิษ
ฮะปกติอดปกติไม่ได้กินดีไงช้างลุงศักดิ์เนาะ
แม่สุวจา แม่สุวจา ก็ไม่ได้กินดี
เออวันนี้ได้กินดีดูสิอาหารแบบอย่างดีเลย เพราะว่าปกติอยู่ที่บ้านกินแต่ใบไม้แห้งใช่ไหมลุง
ใช่ใช่ใช่ อย่าทายมาที่คนใส่เสื้อหนัง
เออ โอ้วันนี้ดูดิเขาเขากินอย่างมีความสุขเลยเขาบอกดีแล้วที่กูมาเขาบอก <laughs> ช้างบอกทีนี้อิ่มแป้เลย
อืม
โอ้สีดอนจากกีก็กินเต็มที่เลยนุ่น
ไม่กิน
ไม่กินบ่
ไม่กิน
อ๋อเขาชอบกินใบไม้ที่บ้าน
ใช่
ที่นี่อาหารดีเกินไป
พอกินอาหารอาหารที่บ้าน
อ๋อ นี่ฮะ โอ้เชื่อฟังเชื่อฟังเชื่อฟัง
ไม่เป็นไร
กินเชื่อฟังได้ใช่ไหมลุง
ไม่ได้เขาไม่กินเขาไม่กินหรอก
เขาไม่กินเนาะ เขาไม่กินเนาะโอ้ดึงออกแล้ว โอ้ตกใจเลยคิดว่ากิน พยาทองคำ กิจกรรมพรุ่งนี้มีอะไรบ้างครับลุง
พรุ่งนี้เขาแสดงไอ้ซ้อมซ้อมย่อย
ซ้อมใจที่ลานแห่งนี้เนาะ
งานสดๆหวานๆ งานสดหวาน
อ๋อ แต่ถ้าเป็นงานช่วงงานช้างสุรินทร์ เช้าช้างก็จะมารวมที่นี่เลยที่สนามแห่งนี้เลย
กันเยอะ
แล้วก็ตกเย็นทำการแสดงเนาะ
งานสดๆครับก็แสดงตรงนี้หรือไม่รู้เขาจะไปแสดงตรงนั้นธรรมดาก็แสดงนี่แหละ
อ๋อแต่
เพราะว่าแสงสีเสียงนี่ ไม่รู้มันมีที่ใช้สองสามที่
เนาะ
ครับ
แต่ดูเหมือนไม่มีงานไม่เห็นเขาทำอะไรเลยยังปกติอยู่ เออ
สมปองสวัสดี
เอาทุกคนครับเดินทางมาถึงแล้วครับ
ครับสมปอง
นี่ฮะวันนี้เราก็จะนอนกันอยู่ที่นี่เนาะ
สมปองสวัสดีลุงศักดิ์
เขาคงอยู่บนบ้านเนี่ยเดี๋ยวผมพาขึ้นไปสำรวจบนบ้านก่อน
แอดมานา แม่แม่สมปองก็สวัสดีลุงศักดิ์แอดมานาสวัสดีเช่นกันครับผม
อ๋อ โอ้บันไดไม่ไม่ไม่พังนะลุงเนาะเหยียบได้เหยียบได้ใช่ไหม โอ้คนไม่อยู่ คนไม่อยู่มีมีแต่นกอยู่ลุงดูดิ
เวลานั้นเราตัดเอาไม่เป็นไรมันมีที่
โอ้ลุงลุงนอนอย่างนี้บ่
แต่ถ้ามีที่ปูอยู่
ป๊าดลุงจะนอนได้ไงล่ะลุง
นอนอย่างนั้นแหละไม่เป็นไรหรอก
โอ้ลุงนอนอย่างนี้เลยบ่ ทุกทีที่ลุงมาลุงนอนอย่างนี้เลยบ่ นอนเกียกขี้นกนี่นะ โอ้ย นี่ฮะนอนอย่างนี้ครับเขาบอก ล็อกไว้ ล็อกไว้แต่ว่า ดูแล้วก็น่าจะ ขี้นกเต็ม นะฮะเพราะว่า นกพิราบนอนเต็มเลย ดูดิ ดูแล้วไม่น่านอนครับแต่ปกติเช้าๆก็จะนอนอย่างนี้ครับว่างั้นนะ เวลาเข้ามางานแสดง แต่ผมดูแล้วไม่น่านอน <laughs> แต่ไม่เป็นไรเพราะว่าปกติผมมาผมก็ นอนในรถอยู่แล้วนะครับ ก็คงนอนในรถเหมือนเดิมคืนนี้นะ อยู่เป็นเพื่อนชาวช้าง ดูลุงศักดิ์นะครับมาเอาช้างแสดง งานยุทธหัตถีนะครับ แสงสีเสียงสุรินทร์
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมกินครับผม
มีอยู่กี่หลังบ้านหนึ่งหลังสองหลังสามหลัง
กินแบบนิดๆหน่อยๆตามหลัง
มีอยู่สามหลังเนาะ โอเคเลย
ยังไม่ได้สามหลัง
โอเคแต่
โอ้เวลานั้นเขาเวลางานช้างนี่เขาลาดอย่างดีเขามาล้างอย่างดี
เหรอ อ๋อเวลาการช้างเขาล้างให้ให้สะอาดได้ใช่ไหมทำความสะอาดให้อย่างดีใช่ไหม
ครับ
เออ
หนีบงาไว้ครับแม่
อ๋อ
หนีบงาไว้ ตอนนี้อย่างนั้นในช้างงา
นี่ครับบรรยากาศครับ
ไปขึ้นไปข้างบนนั่นเลย
ตรงไหน
นั่นข้างบนนั่นเลย
หลังนู้นเนาะ
ใช่
โอเค นี่ครับ
อากาศร้อนดูแล
โอ้โหกองหญ้าเริ่มเทิมเลยนะครับ ช้างกินเต็มที่เลย กินจนอิ่มละ เอารอดูครับวันนี้ติดตามลุงศักดิ์มางานแสงสีเสียงที่ สุรินทร์ครับที่ลานแสดงช้างจังหวัดสุรินทร์ สามวัน จะเป็นอย่างไรรอติดตามกันครับ มาถึงแล้วนะครับวันนี้ เอาขอบคุณสำหรับคลิปนี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์มานาสตอรี่ นี่ครับ